ชิดมาขายแทนลุงเลยประสันมาอ๋อไม่ได้นะครับ ของลุงต้องให้ขายเองนะครับ ดูหน้าดิครับ โดนบังคับมาให้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับผม ขายเสื้อด้วยจะขาดลุงวสันวานนกยุงครับผม มันอ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะครับ ถ้าอ่านคอมเมนต์ก็จะเสียงสวนกับลุงนะครับผม
บอกแล้วแหละ
เสื้อที่ใส่ขายลุงอ่าเสื้อรูทีนแซดตัวนี้นะครับ ประมูลนะครับผม เริ่มต้นที่ราคา 500 บาทนะครับ ใครให้เท่าไหร่ครับรูทีนแซดนะครับ เดี๋ยวลุงถอนให้เดี๋ยวนี้เลย เช็ดหน้ากล้องบ้างลุงมาสั่นมาแอดชิดช่วยลุงซื้อยังครับมาสั่นไม่ซื้อครับผมผมขโมยเอานะครับอ้าวตัวนี้มีนัตตี้ให้หนึ่งพันนะครับผมหนึ่งพันครั้งที่หนึ่ง
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
มันต้องมีคนอ่านคอมเมนต์มาสั่นว่า
รำคาญคอเสียง
อ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะครับเดี๋ยวพูดสวนกับลุงนะครับผม
เอาเพื่อออกไปแล้วคือเขาไม่อีกอยู่
มันเมื่อยมันเมื่อย
อันนี้ไม่ใช่ผ้าคลุมไหล่
เพื่อนออกไปแล้ว
พันสองนะครับ ผมพันสองนะครับ มีคนให้แล้วพันสองครั้งที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ให้หนึ่งพันไม่ต้องซักมาสั่นว่า
ไม่ใช่ผ้าไม่ใช่ผ้าคลุมไหล่อันนี้ผ้า
อันไหน
นะครับผม
นี่ผ้าถุงคอเหรอนี่ไง
อันนี้เป็นผ้าเป็นผ้าผืนนะครับยาว
รหัส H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 
2 เมตรนะครับ ผมเอ้ยเอ่อยาว
เอาหยิบผิด
2เมตรกว้าง
หยิบผิดหยิบผิดรหัส H
1 เมตรนะครับ เอาไปตัดเป็นเสื้อหรือทำเป็นผ้าถุงก็ได้นะครับดูนะครับ
H H อันนั้นผ้าถุงอันนั้นผ้าถุงลุงอะ
หรือเป็นผ้าสโลงก็ได้นะครับเป็นผ้าคามมัดย้อมนะครับลายสวยงามนะครับ
อันนั้นผ้าถุงชัวร์อาชิต โอ๊ย
โอ้โห
ไม่ได้หยิบผิดไม่ได้หยิบผิดเดี๋ยว
ที่ลูกแม่เป็นผ้าพันคอตะกี้
เขา
บอก
ผ้าพันคออยู่ผ้า
ให้ขายเป็นผู้ชายเขาไม่ได้ขายเป็นผู้หญิงครับ
ตะกี้น้องเวท
นี่ครับ ความยาว 2 เมตรนะครับผม
โอ้
รหัสสี่
เขาให้เป็นผ้าคลุมไหล่ลุงก็เอาไปเป็นผ้าถุง
อันนี้เป็นผ้าผืนพี่ไม่ใช่ผ้าคลุมไหล่นะครับ
อันนี้อ้าวอ้าวหยิบผิดค่ะอันนี้คือผ้าถุงค่ะ
ผ้าถุงหรือผ้าคลุมไหล่
อันนี้
เป็น
อ
คือผ้าถุง
เป็นผ้า
่าถูกนั่นถูกงั้นแสดงว่าโฆษณาถูกอยู่
อันนี้เป็น เป็นผ้าผืนนะ
อันนี้เขา
แสดงว่าใส่
ครับ
เรียกเรียกผ้าผืนนะครับ
ถูกอยู่
เป็นผ้าผืน
ผ้าผืนนะครับ ยังไม่ได้เย็บนะครับยังไม่ได้เย็บ
ยังไม่ได้เย็บ
เอาไปทำอะไร
นะครับ
นะครับ
ก็ได้เนาะ
เอาไปตัดเสื้อตัดกางเกงอะไรก็ได้ครับ
อ
คือ
ความกว้าง 1 เมตร
ืม
ความยาว 2เมตรนะครับผม
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาท
C15 นะครับลายนี้
อันนี้คือผ้าถุง
เขาเรียกว่าผ้าเป็นผ้าทอมือนะครับ
อ่ะ
อืมผ้าทอมือ
ก่อนจะได้ผ้าสองเมตรนะครับ ขนาดนี้นะครับ
ครับผม
ใช้เวลานะครับ
หืม
น่าจะประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับกว่าจะได้ขนาดนี้นะครับ
ไหนลุงลองลองลองทำเป็นผ้าถุงหน่อยดูทีหนึ่ง
ก็เสร็จแล้ว
กลับ
เพราะว่า
ต้องต้องขยับออก
มาใหม่พี่
เอาเลขเลขใส่
อีกลุงมันจะเห็น
ขั้นตอน
ก็ได้
เอาอีกแล้ว
นะครับบวกขั้นตอนการผลิตตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ
เอายายเอาไป
การย้อมครามนะครับ
ยาย
การย้อมผ้าครามนะครับนะครับ
ยายยายยาย ยายยายเอาไป ยาย ยาย
ก่อนจะได้ลายนะครับ อันนี้คือลายเอกลักษณ์ของผ้าคามนะครับ
ไม่
เอาเอาหัวสิ
เป็นลายที่ละเอียดประณีตมากนะครับ
เมื่อเราบอกว่า
เห็นไหมส่วนกลุ่มแม่บ้านนะครับ คนที่ที่ผลิตลายนะครับ
คือรักทุเลขนาด
การมัดลายนะครับ ก็จะมีประสบการณ์สูงมากนะครับ
ยากเลยอย่างอย่างอย่าง
ไล่สดแต่บ่ยอมใส่ไม้
เออ
ซึ่งถ้าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ
มันก็เป็นอันนั้น
ก็จะใช้เวลานานกว่านะครับ
ไปมันเมื่อย
เยอะเพราะว่ามันมีหลายหลายหลายรหัส
เออ มันเมื่อยมือได้
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งพันแปดร้อยห้า
ลาย
แต่คือสิมีเวลาไปเฮ็ดจัง
สิบบาทนะคะ
C15 นะครับ ราคา
เมื่อยกัน
1,850 บาทนะครับ เจ๊เจ๊ขายดีนะ เพราะว่าถ้าจะอ่านคอมเมนต์นะครับ ก็จะพูดสวนกับลุงนะครับผมเข้าใจด้วยนะครับ
ใช่ อันนี้กล้องลุง
ไม่ได้
สามพัน
อ่ะอันนี้เป็นผ้าถุง
ก็เลยไม่อ่านนะครับ
เอาผ้าคลุมไปก่อน
เสียงหัวเราะเจ้านี่น้ำมวนคักเนาะ
โอ้ถึงว่าคนคนดูไปหายไปไหนมาอยู่ตรงนี้หมด
ก็ก็กล้องป้าแตนไง
อันนั้นผ้าคลุมไหล่ของแท้
อันนี้นะครับ
ก็มาดูภาพ
H
อืม
อันนี้คือผ้าถุง
9นะครับ เป็นผ้าคลุมไหล่
อันนี้ H9 นะครับ
มาจากที่ไหนครับ
ผ้าไหล่นะครับตัวนี้เป็นผ้าคลุมไหล่
ออกเ
ลุงกับป้าอยู่ข้างใน
อันนี้ความยาวของผ้านะครับ
โอ้โห ยาวมากเลยผ้าคลุมผ้าคลุมไหล่
อ่าหน้ากว้าง 80 เซนนะครับ ความยาว 2 เมตร 20 นะครับผม
สวยอ่ะ
ครับ
สวยสวย
อันนี้เป็นผ้าคลุมไหล่นะครับ
ผ้าลาย ผ้าคามลาย มุก
กี่นาที
อันนี้เป็นลายมุกนะครับ ผ้าคามลายมุกนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่ามุกใหญ่ให้ผ้าคลุมไหล่เรียก
มุกไงบ่
มุกใหญ่
ถ้ามุกน้อยสิเป็นยังไง
มุกหน่อยคือผ้าถุง
ตุ๊กตา
มุกน้อยใช้กับผ้าถุง
แสงเริ่มเข้าแล้ว
เขาเรียกว่าลายลายยกมุกนะ
บ้าน
อ๋อลายยกมุกนะครับ
ไม่ใช่จังหวัดมุกดาหารนะลายยกมุก
พี่แดกเดอร์ไปนั่งเล่น พี่น้อย
ไม่เป็นไร
เอาเดิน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 
โอ้โห
นะครับเดินนะครับเดินหล่อๆนะครับผม
อันนี้สวย
ใครบล็อกพี่มะละกอครับผม
ผ้าทอมือไหมคะดูนี่ผ้าทอมือ
เป็นลายอะไรนะป้าแตน
ฮะ
ผ้าทอมือ
ป้า
อันนี้เป็นผ้าคามทอมือนะครับผม
แตนแปดเก้า
ผ้าคามลายมุก
ผ้านี้สวยมากครับ
ใช่
FC ครับ
อันนี้ซื้ออะไรไหมครับผม ซื้อเลยไหมครับผม
ซื้อเลยครับ ซื้อเลย
ราคาเท่าไหร่ป้า ราคาเท่าไหร่
ซื้อเลยครับ
อันนี้อยู่พันเก้าร้อยห้าสิบบาท
FC
พันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม
อันนี้
ถ้ารับซื้อที่นี่แหละครับ เนี่ย
อันนี้เป็นอีกเอกลักษณ์ของผ้าครามนะครับทำไม
ลายของผ้าคาม
ทำไมถึงทำเป็นผ้าคลุมไหล่นะครับ
บนนาแก้วนะคะ
นะครับคุณสมบัติของผ้าครามนะครับ
อันนี้ของโบราณ
น้องเกม
ถ้า
นั่งค่ะนั่ง
อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนแบบนี้นะครับ ถ้าเราเอาผ้านี้มาคลุมนะครับ ตัวเราจะเย็น
มันมัน
จะมาเลยเลยเฮ้ย
ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนนะจากที่ร้อนจะเย็น
มันไม่เย็นมากนะ
คลุมดูได้
อันนี้อันนี้เนื้อเนื้อผ่ามันมันจะบอบอร้อนอบอ้าวนะครับผม
มันสิบ่ มันสิบ่ฮ้อนตื่นบ่ลุง
อันนี้เนื้อผ้าคามนะครับ
ถ้าเกิดว่า
มันระบายดี
ถ้าเกิดว่าเป็นอากาศร้อนนะครับ อากาศร้อน
ใส่สบายลูกใส่สบาย
จะเย็น
ใส่สบายใส่สบายครับผมไม่ร้อนนะครับระบายดีเฉยๆครับผม
ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าหนาวผ้ามันจะอุ่น
เอาคู่
ถ้าเป็นหน้าหนาวผ้าจะ
เอา คู่แล้วออก
มันจะอุ่นขึ้นมาทันทีเลย
เป็นคุณสมบัติของผ้า
อันนี้อันนี้สวยกว่า
ไม่มี
ลายนะครับลายทั้งผืน
แล้วแต่ชอบ
ไม่แน่ใจนะครับใครคือพี่มะละกอนะครับ
ที่ลุงเนี่ยสุดสวยมันดู
พี่มะละกอเป็นใครนะครับ
ได้ครับ
เป็นไรคะ
อ่าถ้าถ้าเกิดพื้นไหนครับที่ที่มีความหนืดอย่างเงี้ยนี่นี่ครับนี่
ใครคือพี่มะละกอป้าจำเพอคือพี่มะละกอ
ถ้าเรา ซักผ้านุ่มนะครับ
ชื่อคนที่รับ
ผ้ามันจะนิ่มขึ้นมาเอง
พุ่ม
ครับนี่คือเอกลักษณ์
อ๋อ พี่มะละกอชื่อแตน
เพราะว่าจะเป็นผ้า hand
ใช่ค่ะช่วยช่วยบอกหน่อยเพราะว่าหาลายแกไม่เจอ
ไม่ตกครับ
คุณพี่รักอะไรนี่แหละจำไม่ได้แล้ว
มะละกอเป็นคน
ครั้งแรกนะครับ
ใจบุญค่ะคนไหนครับพี่มะละกอนะครับผมผมไม่รู้จักพี่มะละกอนะครับไม่มีใครบล็อกนะครับ
เอา เอาน้ำ
ผมยังไม่ได้บล็อกใครนะครับ
แช่ผ้าคามมา20นาที
ผมก็แกล้งพูดไปอย่างนั้นนะครับ
แล้วก็ไปซักกับผ้านุ่มน้ำน้ำยาปรับผ้านุ่ม
อันนี้คือ
อย่าเพิ่งใส่ผง
มีคนจะมาซื้อนะครับ มีคนจะมา
ซักครั้งแรกนะครับ
อันนี้จะเหมา
จะถนอมสี
จะเหมาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับผม
ดูผู้ดี
มองหน้า
มันมือสกแล้ว
FC จากต่างประเทศนะครับ
FC จากต่างประเทศนะครับ มา มาซื้อนะครับ ไม่เห็นแพงอย่างคุ้ม
สองลายใช่ไหม
อันนี้ก็สวย
ผืนละ
นั่นก็
อันนี้มันจะจะแต่อันนี้มันสวยมาก ใช่ อันนั้นสวยมากเลย มันขึ้นนะใส่ชุดสีน้ำเงิน
สองเมตรยี่สิบลุงสองเมตรยี่สิบ
เอาไปคลุมอย่างเงี้ยสวยมากเลย
มันขึ้นกล้องมากเลยคืนนั้น
ใช่ใช่
ตรงนี้เป็น
สีน้ำตาลอ่ะ
ตัวนี้จะเป็นครามน้ำหนึ่งนะครับ
เท่ากันเท่ากันอาหารเท่ากัน
ครับ อันนี้อันนี้ครามครามน้ำหนึ่งสีจะ
ในทาง
สีขาวสีชมพูงามๆนะ
ขอมาสั่น
ถ้าถ้าขอสองพันครับ
ถ้าซื้อเท่าไหร่
ถ้าซื้อ 1,950
พันแปดเท่าไหร่
ฮะ
1,950
เก้าร้อยห้าสิบลุง
ฮะ
ถ้าซื้อหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
ถ้าขอ2,000ครับ
ถ้าขอสองพันครับผม ถ้าซื้อลดให้ห้าสิบบาท
ลุงสิขอหรือสิซื้อสิขอหรือสิซื้อ
สั่งสั่งสั่ง
ขอแค่มือซื้อเลย
ทำจากเปลือกไม้ค่ะ
มันเส้นเนี่ยสามพันหมดละมั้งกว่าบาท
ด้วยจ้า
เปลือกไม้จ้ะ
ผ้าฝ้ายไหมครับ อันนี้เป็นผ้าครามนะครับผม
ผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้ายคราม ย้อมคราม
เขาเรียกผ้าอะไร
ผ้าผ้า
อย่างผ้าอะไรเขาเรียก
มันจะมีไผ่กันนึง
เขียนมือทั้งหมดผ้าเขียนมือทั้งหมด
บ่แม่นมันจะมีไผ่กันหนึ่งเนี่ยลุง
ที่เราไปดูวันนั้นน่ะที่ได้เล็กๆกันนะ
มันจะมีผ้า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 ข้ามอะผ้าฝ้ายอ่ะ มันสีออกหยาบๆแต่ผ้าตัวนี้อะไรนะ
เอาออกนิ่มอ่ะผ้า
ดูดี
ผ้า
ผ้าอะไร
สวยจริงๆค่ะอันนั้น
ที่บอกอยู่แต่ว่า
อะไรนิ่มๆนี่แหละ
ถามเลย
สวย
ผ้าลินินเหรอ
ไม่ผิดหวังผืนนั้นสวยจริง
อะไรนิ่มๆนี่แหละ
ลินิน
ลินินเปล่า
เราต้องมีข้อมูลนะ
ผ้าลินินเปล่า
อืม
ผืนแรกมันจะดูดี
นั่นแหละประมาณนั้นแหละมันจะนิ่มๆนะครับผม
ผ้าลินินมันจะออกนิ่ม
มันดูดูหรูอ่ะดูหรูมากป้าแตนอยากได้เสื้อยืดที่เจ้าของร้านเสื้อคามใส่มาเมื่อวานเนี้ยก็สั่งได้ไหมคะ
เอ่อนะครับผมขอความกรุณานะครับ ฟังคำอธิบายกันด้วยนะครับผม
มีลาย
ที่เราไม่อ่านคอมเมนต์เพราะจะสวนกับลุงเวลาลุงขายของนะครับ ถ้าอยากฟังรายละเอียดถ้ามีปัญหาในการสั่งซื้อสินค้านะครับ add ไลน์ป้าแตน 89 เฮลนะครับผมโอเคนะครับ เราแจ้งปัญหาก็คือ add ไลน์เข้าไปนะครับ โอเค เข้าใจบอ
กลายเป็นลายครับ
ๆ understand
นะครับเม็ดเจ็ดนะครับ
ยกไอ้นี่ก่อน
ป้าน
เต็มเครื่องเลย
เม็ดเจ็ดก็จะเป็นสี
ป้ามะละกอตามเรื่องของเพื่อนเด้อ
ตามอยู่ค่ะตามอยู่ค่ะ
เออได้ยินไปป่ะนี่
ตามเหมือนเดิมแต่ว่ายังอยากจะรู้จักอ่ะชื่อคนที่รับอ่ะเพราะว่า
ส่วนผ้าผืนนี้นะครับ น่าจะเหมาะกับคนที่มีความสูง
พันเก้าร้อยห้าสิบ
นะ คนที่มีรูปร่างสูงโปร่ง
ที่บอกเลยว่าหาลายคุณแตนไม่เจอ
คนที่มีรูปร่างสูงโปร่งก็จะเด่นขึ้นมานะครับ ผ้าผืนผ้าเขาเรียกผ้าสีโทนเดียวนะครับ
เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แพทพลอยกกอกค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
smart ขึ้น.